ระวังได้ลายหูด
ตายหู้ซะเลย โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะ มื้อนี้ซาเลมน้อยกะ มา ทางป่าซอยไปเทาอุตมะกับน้องนางมื้อนี้ก็บ่าวพามีเนาะ มาซอยละเมื่อวานนี้ก็มาคุดละครัวซอยมื้อนี้ก็ มา ทางป่าซอยบนที่เราสีไว้ส่วนไว้เศร้าเนาะพี่น้องซ้ำซาเห็ดตูบน้อยแล้ว ก็เลยมาทางซอยแล้วพี่น้องทางกับบ่าวพามีกับน้องนางกับแม่เทาอุตมะ สาเลมน้อยก็สิไปทางซอยแล้วก่อนพี่น้องสาเลมน้อยก็บ่ได้ลงคลิปเฮิงเติบเลย <laughs> กลับมาลุยงานซอยกันกับบ่าวพามีคือเก่าพี่น้องมาทาง สู่งานคือเก่าพี่น้องซอยกันช่วยเหือซอยแห้งให้พี่น้องพอเพิ่นได้อยู่ได้เศร้าเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลยมากับไอเที่ยวมื้อนี้กับพี่น้องสาเลมน้อยก็บ่อยากสบาย <laughs> ปานใด เป็นหวัดตะกี้ก็บ่สู้เป็นช่วงนี้เป็นหวัดดุพี่น้องเอ้ย โดยไปเบิ่งนํกันเลยพี่น้องบัดนี้ โดยพี่น้องผู้พากันทางป่าก็ใกล้สิแล้วเลยผู้
พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่ะสบายดีเด้อบ่าวพามี
โดยสบายดีเด้
สบายดีน้องนางผู้ทางในผู้
อพี่น้อง
<laughs> พากันทางบ่อน
พี่น้องเอ้ย
อุตส่าห์กินข้าวกินน้ำ
ตอนนี้ก็ซื้อเตียงมาให้เรา
เออ
กับสังกะสีพี่น้องเอ้ย
ผู้เตียงก็ใหม่พี่น้องสองเตียง
ลากระบะเบิ่งได้หาเอาอันเครื่องของมา
สังกะสี บ่ท่านมีบ่อนไว้พี่น้องเอ้ยมาไว้ในแคมป์ป่าผู้ไอเทลกับ <laughs> เออ
ยังเลย เอ๊
ผู้แม่เฒ่าอุตมะเพิ่นกระทางป่า
ทางป่าซอยลาวพี่น้องเอ้ยจังไดกะ
พากันทางซอยกัน
ฝากพี่ฝากน้องเนาะ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้เอื้อแรมหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้ซุมเฮาแน่
โดยพี่น้อง
บ้านใกล้เฮือนเคียงเนาะ
โดยกลับมาบุกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
บ่มีหยังซอยกะนี่แหละพี่น้องเอ้ยคืออะไรไข่ย่อยนี่เบิ่งพี่น้อง
<laughs> อันนี้พี่น้องทางกำลังกวาดบ่อนสีนั่งปูกินข้าวกินน้ำยามเพลยามเที่ยงกับพอได้นั่งอยู่นี่พี่น้องบ่มีบ่อน
โดย
ลูกสาวแหลมน้อยก็ไปทางต่ออีกก่อนพี่น้องเอ้ย เขามีเพิ่นกระตัดเปลี่ยนกันตัดออกเอาออกนะแม่น้องนะออกได้บ่ย่อน้องออก อุ้มน้อง อ้าว ได้มากินหอยแครงทงบักใหญ่มาถิ่นเถอะ
ลงอีกวะนะ
ฮะทงหอยแครงเก่าเขานี่เด้ เจ้าราคาเครือเลย
ลงอีกบ่แม่น
ฮะ
ลง
บ่และอย่าแต่คาเครือเด้อ อย่าแต่มันคาเครือหั่นแหละ นี่จับเป็นมันสิขาด
เพื่อหลายเนาะตั้งหลายอยู่บ่
คาเครือกะเครือแถวมื้อนี่แหล้วมันสิลงอยู่ดอกเขาตัดทั้งหลุมมันเลย ตัดเครือทั้งหลุมมันนะ
กระโดดขามันเลิก
เมื่อยแล้วบอกเลยตัดเปลี่ยนกันเมื่อยกันนะ
ได้เช้าหนึ่ง
ตัดเสาพี่น้องเลย ตัดเสาสูบเนาะ เห็ดบอลปูกินข้าวกินน้ำ
ลงแล้ว เพื่อปลดออก
ตอนแล้วนะมันขาดแล้วกัน นี่ก็จะพัก มันต้องได้ดึงขึ้นที่แล้วแบบนี้
กินแค่นี้ว่ามันเลย
เออ
โยกโยก
อ่า
อ้าววันนี้วันเดช
ไปเบ้าจะบ่มีบนนั่งกินข้าว
เฮ้ย
หากันทางง่ายไปอีกเขากะ นี่ทางง่ายเขาบางนี่
ไป โอ้
ตกใจเบิ้ง
กล้องค่อยเกือบ
อันมันอับอับก็
เห็นอยู่
เด็ดแกล้งบาทนี้ผัด
จะได้กระวิดแต่เท่าเดียว
พันมันมาทนวิทนี้แหละก็วิทย์เล่น เอากระทางยับมาอีกนี่ระวังนี่พี่ ยับเข้ามาอีก
ป้าบอกคู่กันแล้วมันมา ลุกแล้วมาเอา
กับว่า มันร่วมเลย แต่เอาหมอน้ำใหม่มาเลยตรงเนี่ย
มาถามว่าเอาไหมถามมา
เอาจ้ะ เอาหมอน้ำใหม่เลย
บุเข่าได้ผ่าตรงนี้นะ
เอาลองดูตัวนี้
สำคัญมันแล้ว
โยบริผลจะเสือเอานี่ ปล่อยพันแทนกับเขา
เมื่อเอา ข้ากับ หมอต้มน้ำใหม่ก่อน
เห็ดหน่อไม้ก็กินเนี่ย
แกงน้ำใหม่
ไม่
กินดอก
แต่ว่า
บริ
โอ้
ไม่ทำไมเลยแต่เซ่
หน่อไม้ดองบ่
ล่างกระคักมัน
น้ำไม่ดองอะไร
ล่างกระคักมันกระเซ็บเลย ผสม
อีกก็ได้แล้วมั้ย
บดีดอกจับไว้
ได้ละปุ๊บเห็นเลย ยกน้องเลยเด้อ
ตัวนี้ไม่ได้เก็บดอก
ยายโสดเราก็
เก็บไปไว้ที่
ได้หลายอย่าง
โย่
จัดกองไว้
ดึงไปบอกหรือว่าอะไร
ฮะ
เอาขานี่บอก
สูงจะว่าทำนี้นะ
ฮะ
เออทำนั่นก็ได้
ขานี่บอก
เผื่อพังลงกันที่แหละ เผื่อพังลงนี้
เออ
มันเมตรนึงเมตรนึง
ได้บอก
ประมาณสองเมตร
นี่บอก
เอาอันนี้สิตัดเนี่ย
ฮะ
มาเล็ก ยืนตัด
นี่เนาะนี่เนาะ เลื่อยบนท่านไทยแขวเลย
ด้วยใหม่ เก็บเอาเสืออยู่ที่ก็ได้นะ ทางลงมาสิเก็บ
แกะเสือก่อน
น้ำมันออกแล้ว
น้ำมันออก
เออก็
เย็นเลนซองเด้อแหลมว่ามันจะติ่งบ่
โอ้ยว้าวไป
เจ็บบ่
ใส่ติ่งมันเจ็บขึ้นเรื่อยๆเจ็บมันว่านั่นแหละ หมุกหมุกขึ้นเรื่อยๆวางตรงนี้ก็ห่ม ตะกี้วางนี่ห่ม ตัดไม้ลงแล้วพันว่าแดดซ้ำ
มาแหลมมาย้อน
มายับมาทางมาทางที่บัดนี้
แหลม ย้อน
ใช่ครับ รูดบ่
ขาดแล้วบ่ขาด ได้บ่
เขาระแบกไว้
เป็นละเศร้าตัวนี้เฮ็ดยังไงเธอ
มันจะดึงลงได้บ่มันเกลือ
ห้ามขึ้นลงบ่ให้ค่อยขึ้นบ่หรือว่าจังได ท่านขึ้นนี่ได้ได้เช้าหนึ่งเนาะ
ทางเบิ่งบ่เบิ่งพ่อก่อนก็ได้นี่ เบิ่งเบิ่งในภาพเกิมพี่อะ ไป
ได้เช้าหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
เช้านี้ที่สามก่อน
เช้าหนึ่งแล้วบาดนี้
ใช่ เขาจะมาถ่ายนะเสียถ่ายดินค่ะ เขาจะมาถ่ายดิน เขาถ่ายดินถ่ายดิน นั่นเสือเขาออกมาคอยดิน
หอดแล้วน้องนาง
เดี๋ยวเขามาคอยบนดินห้ามเขาเลยแหละยัง
ลมเท้าไปได้เกาะ
ออกมาคอยดินก็ว่าสิ นอนรถพี่นอนพี่ นอนดีกว่ามันเด็กผม โอ้ย เมื่อย
เจ็ดเทียนไปโน่
ฮะ
มาลงไปนอนกล่องตลาด
จ้าจะขึ้นบ่ ก็เมื่อยก่อนก็ได้แล้วมาขึ้นแล้วค่อยก็ขึ้น
อ่ะให้เริ่มขึ้นซะ
ไปตัวน้อยก็ขึ้นนะ
เออ
ไปจะขึ้นก็ได้ละบาท ขึ้นเลย
อ่ะห่มอยู่เลยอะไรไหม
ไม่ต้องยื่นให้คอยเด้อบัดนั้นเด้อ
ห่มอยู่
จะกล้องคอยเห็นอยู่บ่
เห็นเห็น
เห็นที่เธอแม่สิขึ้น ไม่ขึ้นเขาต้องมาบุดขึ้นอยู่ที่แล้ว
เราบ่ได้เห็นเจ้าซะ
ฮะ
เราบ่ได้เห็นเจ้าซะ
จักกระจับมาก่อน
อ้าบ่เห็นหัวเสาแหลมอันนี้เนาะ
ฮะ
จักอยู่ไสบ้านนี่
ก็ก็ได้ทะลุ ง่ายเลย
ว้าย เห็นอยู่บ่ ขึ้นเฮ็ดเวียกสั้นสูงแท้มื้อนี้เนาะ
ตัดลงแล้วผัดมันเสียดายเนาะเอาลงบ่ได้ตัด
เออ
ได้อีกลักหนึ่ง เออ ขาดแล้ว ขาดแล้ว
<laughs> โอ้ยาวเติบเลยแหลมเอ้ยแน่ได้แล้วบาดนี้
ไปว่าวแล้วนะเนี่ย ลงทางไหนบัด
ลงมาบาดนี้
กล้องลงผัดน้อยๆนี่
ระวังได้ลายหู
หลายหูซะเลย แล้วแล้วบ่พอมีบัดนี้ ยาวอยู่บ่
มันจะดึงมาได้บาดนี้
ยาวอยู่บ่
ยาวอยู่
แม่ลงมา นี่ก็บ่ได้ได้เล็กตัดใหม่บ่ได้ใส่งาน ฮะ เอา แม่ลงมาแล้ว อยู่หันแล้วไปอยู่นอกไป เขามาอยากนอนบ่ อยากนอนบ่เธอ
ได้บ่
ได้แล้ว
ได้สองลักแล้วยังสองบาดนี้
สอง
กับไม้อันนั้นมัน
ยังสี่แต่ว่า
ได้สองแล้วเด้ก็ยังสอง
อ่ะ
มึง
เฮ็ดเทิบเอาสื่อบ่
มันก็
สี่ลัก สี่
รักนะโมเมน หกรักผมบ่
หกลักเนาะ
ต้องหกคนเลย
เออ
ทางกลางสอง
ทั้งกลางสองแล้วก็ทั้งขอบสอง
เออกระทั่งอะไรก็สอง
เออ
ก็หกล่ะ
จังสิว่ายังสอง
ออกเร็ว
เด้
เออมามาหามคำเฮาก็ได้
ว้าย
อ้าวอาหาม
มายับออกก่อนลูก
เอาไปไหว้ผู้ได้สองรักเลยไปจะเอาไปมันผูกโอ้ยเตะได้
เออ
เออมันสิย้อนเนาะไว้
อ้าว ไป
เอาลิ้นนี่จับจับมือจับ
แล้วมักลิ้นนั่นแหละเดียว
หักบ่ อายกมือให้ ลงไหม
โอ้ยถอกันเลยพอดีเลย
แม่นบ่
ป้าสั่งเท
ได้ซองเลยเนาะ
ได้สองเลย สั่งเทกนะ เดี๋ยวสิทางไปทางใดบัตรนี้มันคืออันนี้
เปิดนะ
มันอันนั้นแดด เอาสิฮุบก่อน ง่ายง่าย
มันนั่งแค่มันนี่สิ
ที่หนึ่งได้นี้อยู่
ยังมันเป็นเดือนเลย
บางนี่มันห่มมันอยู่ทางนี้ก่อน แต่ทางนี้นี่อยู่ได้อยู่ตอนเช้า ตอนเช้าเลยอยู่นี้ ตอนแรงๆมาทางนี้
ซอยกันพี่น้องเอ้ย
เป็นเครือ ตัวนี้ไปทางตัดบ่ ไม่ทางตัด
เก็บบนดังไฟมันแดด ได้รักพร้อมพี่น้องเลยเช้าพร้อม
น้ำ นี่จะกกน้ำเนาะ เป็นน้ำ
มาแล้ว
เป็นน้ำคือก็ น้ำคือก็หมกติด
เอาเล่มเสียเขาได้ค่ะเบตาดินน้ำตู้นะเนี่ย
ใบตาดินนะ เขาไปเสียอยู่พอบ้านนะเพิ่นใบตะใบอันนั้นเพิ่นเบิด เพิ่นเขาไปวานนี่นะแล้วว่าว่าประมาณ ประมาณท้ายอาทิตย์หรืออาทิตย์หน้าเสียอยู่ของการบ้านหั่นแหละ
เออคือถาม
เทื่อก่อนนะเขาเจ้าให้ให้ไปเสียแล้วบัดนี้มันเบิดใบนั่นนะ ไปสิเขาไปเสียมือก่อนกับบ่ได้เสีย มือ
ก็ว่าคิดหน้าพอดี
ประมาณอาทิตย์หน้าหรือท้ายอาทิตย์นี่แหละเขาจะสิเฮ็ดใบ
ห้อง ห้องห้องการบ้านเขาอยู่ว่างใด
เชิงวัดพระธาตุอิงหังเลย
จังหวัด
มันมีแหละมันมี
อยู่เบื้องซ้ายมือบ่
แม่นมีสุขศาลาแล้วกับของการบ้านเป๊ะกัน
โอ้เบื้อง
เชิง พอดีเชิงกับหน้าวัดเลยประตูวัดเลย เชิงทางดำเลยกับเบื้องซ้ายมือ
เดี๋ยวไปก่อนตอนบ่ายจะเข้ามา
แล้วสินัดเขามาบ่
แม่นละไอ้ตีว่าตอนบ่ายสั่นแต่ว่า
มาเบิ่งน้ำกันเบิ่ง
แม่นแต่ว่าน่าจะผู้อยู่ใกล้ๆนี่นะมาอาจจะเป็นเจ้าของดินน่ะนะ
แม่น
เออเจ้าเจ้าของผู้ขาย
เจ้าของผู้ค้าแล้วเขามาเบิ่งน้ำกัน
อันอันอันผู้ไม้ทั่วนี่เราเราเฮ็ดเวียกอยู่ไทยใช่ปะ
บ่นะอยู่ลาวนี่แหละ
อยู่ลาวเหรอ โอ้
หรือเราไปเวียกบ่ จะโทรหาเราแหละ
ยังเพราะว่าต้อง ถามไอ้ตีก่อนว่า มันถูก
เมียเราก็เห็ดเวียกอยู่เมียเราน่ะเห็ดอยู่ตลาดโลกนั่นแหละ
บ่นะ เออถ้านอกจากเขามั่นใจแล้วจังติดต่อเขานะ
เนี่ย แบบบ้านเราก็อยู่ในบ้านธาตุนี่แหละ
อืม เออ
อ้าวสนามคือ
นั่นแหละจังสิว่า
หน้า เด้อ
จังสิว่าถามผู้ขายนะ โดยเขาต้องถามก่อนนะ ก่อน
ปียังเที่ยว
ขาดบ่ไอแหลม
ฮะ
ขาดที่ใส่มาเลยที่ซื้อมาให้อยู่บ่
เขามีผ้าอยู่ก่อน
บริษัทใส่ด้ามบ่ เออ
มาทางมันหนึ่งยังไม่ได้เอามาใส่ได้
เขาเคยไปได้สอบเนาะ
ไปแลมไปทางนึกว่าบ่ไหนเที่ยวนะยันเป็นเหยียบมันนั่นเด้
ได้ ผ้าดิ
ฮัลโหล
ทางวันเที่ยวอยู่กัน เพิ่นมาถามอันนั้นดินเพิ่นพี่น้อง
โดยสบายดี
เฮ้ย
อ๋อจิเบิ่ง
โอ้ ทางเข้าทางเข้าละเป็นบาทนี่ ว่าเขามีจะสูงเจ้าทางออกค่อยสิคน
โอ้โหเฮ็ดบ่ได้บ่ทำนี่นะ
แม่เจ้าละสูงเนาะค่อยละบ่สูงค่อยอยู่บ่ถึง ค่อยสิคนมาทางนี้
โอ้บัดนี้บ่แม่นที่ทางหลายพี่น้องเอ้ย
ทางเขาได้อยู่นี่พ่อแหลมมีแต่เก็บกวาดเก็บกวาดเลย
เออ แม่น ให้กำลังใจแหลมหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเติมบัตรให้เพิ่นว่านนี่
เก็บบ้านให้ดักมาลุยจ่อได้ปะเนี่ย มาลุยจ่องาน
สาเหตุที่ว่าบ่ได้ลงคลิปน่ะบ่มีเน็ตพี่น้องเอ้ย เป็นคน support เป็นคน support ให้
บ่มีนิดแล้วก็บ่ได้ลงเอาเงิน
อีต้น
ลูกบ่สบายเด้มื้อก่อนก็ไปซักยาซื้อยาให้ลูก
อีต้นก็เลยว่าลงคลิปได้ป่ะ ต่อกระยามันนะพี่น้องเนาะลูกเด็กน้อยเฮ็ดจังได
ลูกก็แอวหลายนี่ช่วงที่ไข้เพิ่นบ่สบาย
บ่บาป ถึงว่าจะเป็นทีมงานสู้ชีวิตก็เบิ่งให้ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ยังเก่งเฮาก็ช่วยเหลือ โดยที่ว่าเฮาบ่ได้ อิหยังพี่น้องก็ช่วยกัน ก็จะมีผู้เปิดทางให้เฮามันบ่แลม ก็แต่ว่ามีผู้ช่วยเพิ่นเฮาก็เฮ็ดเฮ็ดช่วยให้นะพี่น้อง
สมมุติเพิ่นชี้ทางบอกแล้วเด้อวางนี้เด้อเนาะ
แม่น
ที่หกหกนี่เฮาก็พากันทางไปเนาะ
แม่น
เฮาฮู้ได้เด้ว่าเพิ่นอนุญาตให้ไป
คือกับ แม่เพิ่นนี่แหละผู้เพิ่นช่วยก็แลมเพิ่นว่า ที่เพิ่นกระสอบกระซีก็เฮาก็เฮ็ด
เนี่ย น้ำบ่ ขึ้นผ่านมือเนี่ย
เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย
น้ำ
เบิ่งแน่นะ
ฮะ
อู้ เพิ่งเลยได้เขาบริเก็บไปนี่ฮะ ตัวนี้ก็เห็ดทานอยู่
นี่ไปว่าแล้วเนาะ พันน้องบักไงบักไง พันน้องละตี
เด้พี่น้องเอ้ยฟุกเป็นบ่ ก็เป็นคนมีนะเขาไปยิบเลยทัน
โอ้
เนาะ
ยาเลือดออกวะ เขาก็ไปใส่ยาเลยคนนี้ค่ะเสื้อก่อน
บ่มีหยังเฮานี่เห็ดต่อ มันไม่ได้กินอะไร
นิดหน่อยนิดหน่อย
มันไกลหัวใจ คำนี้แหลมน้อยวะ ออกลูกให้กว่านี้แหลมน้อยวะ
ออกลูกให้กว่านี่
ออกเองอีแมันบ่
เองธรรมชาติ ลูกทำบะมี
เรียกเคยยานางนี่ล่ะนี่โอ้เอาไว้มัด
เมนใช่บ่
แม่น
เพื่อสูดนักขี้ดินอันนี้นะเป็นนี่นะ
ยานาง
นางมัน
เพื่อสูดเด้นักขี้ดินนะบ่ดืด
เอาไว้
เขาเขาไปหาพื้นเขาดึงเอามามัดแล้วสักอย่าง
เอาไว้มัดหัวบ่แม่นมัดหัวมัดอันตูบ
มันสังกะสี โดยพี่น้องชาวเริ่มน้อยกับพากันทาง กับชาวนางเนาะกับน้องนางกับบ่าวพามีกันแล้วเลย แดดกระส่องน้ำเน่พี่น้องจังหน่อย มันเที่ยงมันก็เลยส่องพอดีก็ได้ง่ายมานี่ ผมในวังนี้พอได้นั่งกินข้าว แล้วเลยทางนั้นเพิ่นก็ ทางนั้นก็เตียงก็เสียไว้อันนั้นเลยพี่น้อง จังหน่อยมันก็แดดในหันก็เสียไว้อัน บนเห็ดตูบละบนนั่งก็เห็ดอยู่พี่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ชาวเริ่มน้อยคือเดี๋ยวขอจบคลิปกันเด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจ มื้อแรงก็สิพากันไปตัดลักโตอีกพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย